ชอปปิงออนไลน์ราคาดีมีส่วนลดแต่บางครั้งก็ซื้อเกินความจำเป็นค่ะ แก้นิสัยนี้ยังไงดีคะ
ยอมรับจริงๆนะครับว่าการมีชอปปิงออนไลน์เนี่ยทำให้เราใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายขึ้นเยอะเลย เหตุผลเพราะอะไร เพราะว่าเราไม่ได้แตะเงินเลย สมัยก่อนนี่เวลาเราควักเงินออกจากกระเป๋าเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเงินมันออกจากกระเป๋า แต่เวลาชอปปิงออนไลน์เนี่ยเงินมันออกไปแค่ข้ามบัญชีโดยที่เราไม่ได้รู้สึกเลยว่าเงินมันออกจากกระเป๋า เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้สึกว่าเออเงินมันหมดเร็ว อันที่สองเลยนะครับก็คือในชอปปิงออนไลน์เนี่ยจะมีโปรโมชั่นเยอะมาก มีโค้ดเยอะมากนะครับหนึ่งทับหนึ่ง สองทับสอง สามทับสาม สี่ทับสี่ มีมันทุกเดือนเลย เพราะฉะนั้นมันก็มีสิ่งล่อใจที่เราจะเอาเงินออกจากกระเป๋านะครับดูดเงินออกจากกระเป๋าเราเยอะ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะครับจะทำยังไงดี อันนี้ก็เรียนจริงๆเลยนะ คือการชนะใจตัวเองจริงๆ แต่การชนะใจตัวเองผมก็ยอมรับนะครับว่ามันยากมากเหมือนกัน วิธีที่จะแก้นิสัยตรงนี้ของเราเลยก็คือปิดแอปมันไปเลย นะครับ ปิดแอปไปเลย อย่าเปิดแอปพวกชอปปิ้งออนไลน์ จะอึดอัดนะครับแค่ช่วงแรก แต่ถ้าผ่านไปสักประมาณ สิบ วันเนี่ย เผลอๆเราจะชินแล้วกับการไม่ดูชอปปิ้งออนไลน์ แล้วเราก็จะได้มีเงินเก็บไว้ในกระเป๋าเยอะๆครับ